พายไปด้วยเลย
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้บ่าวรุจมาพายเรือคายัคครับ อยู่นะครับ วังเวียงครับพี่น้องเอ้ย อู้ย น้ำนะครับ เย็นใสพี่น้อง ก็พายไปเรื่อยครับนี่ โอ้ บรรยากาศดีครับ เรือลำหนึ่งนะครับ ที่เฮาเช่ามาเนี่ยนั่งได้สองถึงสามคนพี่น้องเด้อ น้ำนี่ใสดีครับ ต่างกับเมืองไทยครับ ธรรมชาติล้วนๆ ครับพี่น้องนะ เอาให้ตากล้องหรือผู้ถ่ายกล้องถ่ายไปให้เบิ่งเทือกเขาสูงๆ กับแม่น้ำนะครับ เอากลับกล้องนะครับ กลับกล้องไปเลยครับ เอา บ่ได้เนาะ เอา บ่เป็นหยังครับ พี่น้องเอ้ย เฮามาเที่ยววังเวียงนะครับ มาพักผ่อนนะครับ เพราะเหมาะกับนะครับเด้อนะครับ ไทบ้านพี่น้องเฮา ชาวไทยครับ มาพักผ่อนหย่อนใจพี่น้อง มาเที่ยวประเทศลาวเฮานะครับ มาผ่อนคลายบรรยากาศเย็นๆ กับเทือกเขาสูงๆ นะครับ ลาวนี่ผมมานะครับ วังเวียงนะครับ จะเป็นเทือกเขาสูงๆ จะเป็นหินขึ้นสูงๆ ครับพี่น้อง บ่คือภูเขาบ้านเฮานะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ สวยงามอีหลีครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ นะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เอาถ่ายรูปไป กลับกล้องไป กลับกล้องได้บ่ <laughs> อยากกลับกล้องไปเห็นทีมงานเฮากันครับ
เดี๋ยวคลิปสอง
เฮามากับเกือบ 20 ชีวิตครับพี่น้อง พุ้นน่ะ นะครับ โอ้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เรือก็พายไปครับ พายง่ายๆ พี่น้อง ใครพายเรือไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่มีเสื้อชูชีพครับพี่น้อง เราจะมีทีมงานของเพิ่น ของทัวร์เพิ่นนะครับ เพิ่นดูแล บ่ต้องย้านเรื่องน้ำครับพี่น้องเนาะ โอ้ย บรรยากาศสวยงามพี่น้อง ไปเรื่อยครับ เย็นๆ พี่น้อง พี่น้อง น้ำใสดีพุ้นน่ะ <laughs> มาเลยครับเด้อ ทางเมืองไทยเฮา หรือทางพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ บ่าวรุจก็มาเป็นผู้หนึ่งที่นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวครับเด้อนะครับ บ่ได้เงินกับไผดอก แต่ว่านะครับ มาด้วยความจริงใจครับพี่น้อง มาเที่ยวลาวนะครับ แล้วก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ธรรมชาติสวยๆ งามๆ สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศของประเทศลาวเฮาครับ สวยงามพี่น้อง การนั่งเรือนะครับ บ่าวรุจจะแนะนำนะครับ <laughs> เฮาต้องปล่อยแอวอ่อนๆ พี่น้อง อย่าไปปล่อยแอวแข็งเด้อ การนั่งเรือนะครับ เราบ่ต้องตกใจนะครับ มันไปมันเองครับนะครับ อันนี้บ่าวรุจให้ทัวร์เขามาปล่อย 5 กิโลครับ ก่อนจะฮอดที่พักครับ เฮาก็ชมบรรยากาศริมโขงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ขออยากให้ถ่ายบรรยากาศริมโขงให้พี่น้องได้เบิ่งครับเด้อ เอา พวกนะครับ มีเสียงเพลงมีหยังพี่น้อง โอ้ มีเก้าอี้หย่อนขาลงน้ำก็มีพี่น้อง มาเด้อนะครับ คณะราชการ คณะประชาชนทางไทยนะครับ ทุกอาชีพครับ มาเที่ยวได้ พักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้องเด้อ เอานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ่าวรุ่นเด้อนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเมืองนะครับ อันนี้เมืองนะครับ วังเวียงนะครับ สปป.ลาว พี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ